พี่ยังช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบตู้บอลลูนสวยๆสองตู้นี้มาได้ไงครับพี่
ก็เริ่มต้นนะครับว่าพี่ๆทางประมงเขาอยากให้เราเอาปลาบอลลูนมาโชว์ครับเราก็สั่งตัดตู้จัดเตรียมตู้มาอย่างพร้อมอะครับแล้วในช่วงแรกที่เราเอามาครับน้ำมันก็ไม่ใสถ่ายน้ำใหม่นู่นนี่นั่นใหม่มันก็ไม่ใสครับจนพี่ก็ติดต่อไปให้ที่น้องแชมป์ว่าเฮ้ยแชมป์มาช่วยดูเรื่องระบบของกองให้หน่อยครับแชมป์ก็เอาตัวของ Mountain Tree มาให้มาลองใส่ให้ครับก็เป็นผลครับเป็นผลที่ดีเลยครับเพราะว่าตู้บนเนี่ยเราลองใส่ Mountain Tree ค้างไว้ประมาณ1คืนครับโดยเปิดระบบปกติทุกอย่างครับก็น้ำใสครับแต่ตู้ล่างเราไม่ได้ใส่ Mountain Tree ไว้ก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าน้ำข้างล่างจะขมุกขมัวมากกว่าแต่ว่าตอนนี้น้องก็มาจัดการแก้ไขให้แล้วเดี๋ยวลองดูครับว่าพรุ่งนี้น่าจะใสเป็นไปตามในระบบเดิม
เดี๋ยววันนี้เราจะเอาโลตัสรูทตัวเนี้ย มาช่วยนะครับเป็นตัวไซส์เล็ก Gen 2เราจะเห็นว่าตอนนี้ข้างในเนี่ยมันไม่มีบ้านแบคทีเรียนะครับมันจะมีแค่แปรงพู่อย่างเดียวซึ่งแปรงพู่เนี่ยหน้าที่ของมันคือกรองสิ่งสกปรกแต่ว่ามันไม่ใช่บ้านแบคทีเรียซะทีเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใส่ตัวนี้เข้าไปดูซิว่าวันต่อมามันจะใสขึ้นหรือเปล่า อันนี้จะเป็นUltra Clear นะครับของแบรนด์ Deep Biotech ตัวนี้จะเป็นตัวดักจับตะกอนเพราะฉะนั้นพอใส่เข้าไปเนี่ยช่วงแรกๆมันอาจจะขุ่นนิดหน่อยคนที่ใช้จริงก็ไม่ต้องตกใจนะครับให้เวลาเขาหน่อยเดี๋ยวประมาณสัก
หอยแจ็คน้ำมันขุ่นอยู่ ปลาแจ็คเขา ห่วยตรงนี้แหละ จะไล่คุยนู่นคุยนี่อย่างเงี้ยแต่น้ำก็จะเป็นสีนะมันไม่อดอาหารก็ได้ขี้เครือยาวไปหมด
2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเดี๋ยวจะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆ อัตราส่วนใช้เท่าไหร่นะ
นี่ประมาณ1ช้อนต่อ100 ลิตรครับ
โอเคก็ประมาณตู้นี้แหละตู้นี้ก็ประมาณ100 ลิตรนะครับน้ำ โอเคครับหลังจากที่เรา คุยกันเมื่อวานนะว่าตู้ของพี่ยังเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของน้ำไม่ใสเท่าไหร่แล้วก็มีพวก ฝุ่นละอองเยอะทีนี้เราเลยจัดการเติมแบคทีเรียของ Stability แล้วก็ Pristine เข้าไปแล้วก็มีการเติมตัวดักตะกอนของ Deep Ultra Clear เข้าไปด้วยนะครับ วันนี้ผ่านไปจริงๆไม่ถึงวันน่าจะประมาณสัก15 ชั่วโมงได้ผลที่เห็นก็คือเป็นแบบนี้ครับก็จะมีความแบบใสขึ้นกระจ่างขึ้นตะกอนทั้งหมดที่อยู่ในตู้ที่เคยฟุ้งเนี่ยก็ถูกดักจับให้มัน ตกเข้าไปในกองแผ่นกรองก็ดูดเข้าไปนะครับตอนนี้น้ำก็จะใสขึ้นเยอะเลยเราจะเห็นว่าปัญหาในการตั้งตู้ถ้าหากเรามีเวลาน้อยประมาณสัก 2-3 วันเนี้ยส่วนมากที่เราเจอคือปัญหาน้ำมันจะไม่ใสเพราะฉะนั้นน่ะเหตุผลที่เราต้องมีจุลินทรีย์ในการช่วยเนี่ยก็คือแบบนี้ก็คือมันจะทำให้ระบบรันเร็วขึ้นมีแบคทีเรียเร็วขึ้นวัสดุกรองที่มีคุณภาพก็สามารถกักเก็บแบคทีเรียได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ตู้ที่แบบว่าขุ่นๆเนี่ยใสเร็วขึ้นค่อนข้างเยอะเลยบางคนบอกว่าแบบวันเดียวจบซึ่งนี่เห็นเลยว่าแบบไม่ถึงวันเลยก็แบบใสเลยโอเคถ้าเผื่อว่าใครอยากจะรู้ว่า Mountain Tree ดียังไง Deep Ultra Clear ดักจับตะกอนได้โหดแค่ไหนลองติดต่อเข้ามาที่ PCN Marketing and Distribution ทุกช่องทางครับ Facebook TikTok IG YouTube มาเลยครับ